ทุกบ้านที่มีพื้นที่ช่วยกันปลูก ปลูกอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ปลูกพริก ปลูกกะเพรา ปลูกอะไรก็ได้ มีที่นิดนึงขุดบ่อน้ำ เวลาแล้งจะได้ไม่ต้องกังวล เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ มีที่อีกนิดนึง เลี้ยงไก่ ให้มันมีไข่นิดนึง ถ้าเราใช้ความรู้ทางการเกษตรแบบดั้งเดิมเลย และเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าทำได้น้อยหน่อยนึง เราก็จะลดค่าใช้จ่ายของเรา เราจะเหลือเงินเก็บไว้ดูแลตัวเราเองไว้ดูแลสุขภาพไว้ดูแลครอบครัวสร้างฐานะได้ แต่ถ้าเราทำได้เยอะล่ะ แล้วเราเหลือล่ะ มันเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย เราเอาไปขายได้ราคาอีก พ่อหลวงของเรารณรงค์มาเยอะละ มานานมากแล้ว แต่ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นสังคมเมือง ทุกคนก็ยังคิดว่าทำงานกินเงินเดือนค้าขายยังมีรายได้มากกว่า แต่อย่างที่บอกครับหลังโควิดแล้ว เรายังต้องอยู่กับโควิดไปอีกนาน จนกว่าจะมีวัคซีนแก้โรคหรือมียาแก้โรคได้ ถ้าเราสามารถทำสวนครัวทำอะไรได้ทำ